สวัสดีครับ กลับมาพบบทวิเคราะห์ทางเทคนิคประจำเช้าวันที่ 8 ตุลาคม 2557 สรุปข่าวแล้วก็แนวโน้มราคาทองคำประจำวัน นะครับแล้วกลับไปดูภาพรวมทางเทคนิคในเช้านี้กันนะครับ กราฟเทคนิคในเช้าวันนี้นะครับ หลังจากที่เมื่อคืนวานนะครับ ราคาก็มีการปรับตัว ขยับขึ้นอย่างต่อเนื่องนะฮะเป็นไปในลักษณะค่อยเป็นค่อยไปนะครับ โดยบริเวณแนวต้าน 1,220 เหรียญก็ เป็นเป้าหมายถัดไปที่ราคา อาจจะมีการขึ้นไปทดสอบที่บริเวณดังกล่าวนะครับ ดังนั้นเนี่ย สถานะที่มีกำไรนะครับ ยังคงแนะนำว่า ควรจะตัดสถานะทำกำไรไปบางส่วนก่อนนะครับ หากไม่ผ่านนะฮะรอการอ่อนตัวลงมานะครับ หากสามารถที่จะยืน 1,200 เหรียญได้นะครับ ราคาก็ มีโอกาสที่จะ ดีดกลับขึ้นไปได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ดังนั้น กลยุทธ์ในวันนี้นะครับ ฝั่งไหนมาก่อนนะฮะเข้าฝั่งนั้นนะครับ บริเวณแนวต้าน 1,220 เหรียญ แล้วก็บริเวณแนวรับ 1,200 เหรียญนะครับ ถ้า 2 แนวนี้นะครับ ไม่หลุดกรอบนะฮะราคาก็ จะมีการสวิงตัวอยู่ในกรอบแคบๆต่อไป ดังนั้น ระหว่างวันถึงแม้ว่าราคาจะมีการอ่อนตัวลง ก็อาจจะพิจารณาเข้าซื้อที่บริเวณแนวรับนะครับ ในกรณีที่มีการเทสหรือทดสอบแนวต้าน 1,220 เหรียญ ตัดสถานะทำไรแล้วรอการอ่อนตัวลงมานะครับ เดี๋ยวเรากลับไปดูแนวรับแนวต้านประจำวัน แนวรับแนวต้านประจำวันนะครับ แนวต้านแรก 1,220 เหรียญ แนวต้านที่ 2 1,228 เหรียญ แล้วก็แนวต้านที่ 3 1,236 เหรียญนะครับ ส่วนแนวรับ แรก 1,198 เหรียญ แนวรับที่ 2 1,180 เหรียญ แล้วก็แนวรับสุดท้าย 1,174 เหรียญ สำหรับวันนี้ขอจบการรายงานแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ